กัน ซิมงเดีย พอได้บอลเนี่ยมักจะมีผู้เล่นของพีทีประจวบเนี่ยเข้ามารวมถึง2คนด้วยกันนะครับกองหน้าของอยุธยา ธีรพักษ์ยกบอลขึ้นหน้าเลยครับ มีเสียงนกหวีดดังขึ้นแล้วนะครับ
อยุธยานี่ต้องจ่ายให้แม่นเลยนะครับถ้าจะเจาะแนวรับของพีทีประจวบครับ เป็นงานยากนะครับของโค้ชใหม่สันติชัยเผือกนะครับ
เนี่ยครับข้างๆของโค้ชโอ่งก็เป็นทางโค้ชแขกนะครับ
แม่วันนี้ตัว
ผู้ช่วยของเขา
สำรองโตโน่นะครับ ทิศโตโน่ครับพาคินครับมานั่งด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องดูครับจะมีโอกาสลงสนามหรือเปล่าครับโตโน่
ก็มีชื่ออยู่นะครับสำหรับโตโน่ครับเกมวันนี้ภาคินคำวิไลศักดิ์นะครับ โอ้แล้ววันนี้อยุธยาก็ยัง drop จักรพันธ์พรสายเป็นตัวสำรองด้วยนะครับ
นี่ครับหน่วยก้านล่ำปึกนี่ครับ